นั่งทั้งปี
ครับสวัสดีพี่น้องจาก เอฟ ซีแฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน
เพิ่นสิว่าเป็นอย่างพระใหม่คือสินั่งสูงกว่าครูบาอาจารย์อันนี้ก็ขอยกเว้นญาติโยมสิสงสัย
Show Official อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้สิพามาเบิ่งงานบุญมื้อสุดท้ายนะครับ
หรือครูบาอาจารย์สิสงสัย
มาฉลองพระนำกันครับพี่น้อง
ถือว่าพระใหม่นี่สิใส่กองบุญน้ำกันเลย
พระใหม่ หลังจากบวชแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นพระเรียบร้อย
เออถวายแล้วก็เอาไปให้วัดเลยบ่เอามาขึ้นไปเนี่ย
มื้อนี้ก็มีการเลี้ยงเพลถวายเพลครับ
เอานิมนต์นั่งโหลดตามลำดับ ตามลำดับนั่งเลยเพราะอย่างวัติ สิได้ถ่ายรูปเลย อืมซ้ำมันงามอยู่พอสันเขาแล้วมันสิบ่งาม ถ้าจะอิ่มแล้วมันสิเปียไปทางไหน
กินข้าวไป เจ้าของเฮือนหากินเองโลดเด้อ
เอาผู้พยาบาลนั่งมุมมือขวามือไล่มาตามลำดับคือว่านี่แหละนั่งที่นั่ง
เจ้าของเฮือน <laughs> บ่ยาก พูดละ แล้วกินหลายอยู่ในครัว ลาบหมู
ตามอายุนั่นแหละ ตามอายุ
ครับบรรยากาศฉลองพระใหม่ครับมื้อนี้
โอ้แต่อ่อนซ่อนเนาะ ถ้าสิบอกว่าอย่าสิกก็จะสิว่าแนวใด
<laughs> บอกว่าจะสิกกันเด้อ
เอาสิกเมื่อใดก็เมื่อนั้นล่ะติ คือโยมถามอาตมา เอ่อคุณอาจารย์ก็คือว่าท่านเฒ่าปานใดคือบ่สิกเพิ่น เจ้าสิสิกเมื่อใดพะ ก็เลยตอบไปสั้นๆสิมื้ออื่นนี่ล่ะแม่ซั่นดอก
พระอาจารย์ครับ พระพระนำกัน
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังถามอยู่คือเก่าเอาคือเห็นอยู่คือเก่าคือว่าสิกมื้ออื่น แต่ว่ามื้ออื่นมันเป็นจังไดซั่นผมบ่ทันพ้อจักเที่ยแล้วว่า เออมื้อมันเป็นเรื่องของมื้ออื่นนั่นดอก ฮอดมื้อนี้ก็มื้ออื่นคือเก่าล่ะแม่นบ่ เออ เอาไปเคี่ยนน้ำเด้อเพิ่นนั่งแล้ว ทั้งหลัง จันทั้งหลังมีน้ำ ไปเคี่ยนน้ำผ้าไหมเนี่ย พระเก่าเพิ่นสินั่งทั้งพุ่น ครับในช่วงนี้ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ ในนามเจ้าภาพ การนิมนต์คณะสงฆ์ เมื่อนี้ถือว่าเป็นสำคัญแล้ว เป็นบุญสำคัญในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อ สงกรานต์นามวงศา คุณแม่เคียมโพอันคุณแม่ลำเพยแสงแก้ว
นิมนต์ขนอยนิมนต์
คุณพ่อสมศักดิ์ ศรีแหงโคตร เออโอ้อาจารย์หลอดนี่ยะสิกเด้อวะ
พระมานะชัยพระมานพนะครับ
อืมคือกโมวะ สีกอนโม
หลวงพ่อมานพ
โอ้ที่สีกอนโมแต่ว่าบัดนี้
นี่หลวงพ่อมานพนะครับแล้วก็หลวงพ่อหลวงลุงตู่นะครับหลวงลุง
พระใหม่ <laughs> เพราะว่ายังเด้ มือแรกเป็นผู้เตรียมงาน
หลวง หลวงพ่อคม
สันเขาแล้วอย่าฝ่าเมียน้ำมังเต้นซอยซะบัด
แล้วก็หลวงพี
<laughs> บัดนี้ย่ำนั่ง ให้ระวังสินเจ้าของ
อ่อนซ่อนพระไม่ครับพี่น้องอ่อนซ่อน
อืม ย่ำเฮาสินั่งก็ยืนเข่าขึ้นพลิกขาเอาอย่าจะกวดขามาทางหน้า
นี่ละบวช อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อสงกรานต์นามวงศานี่แหละครับ
เดี๋ยวแม่ภาพสิได้เลขสามโตอีกละยากอีกเลย เออ อีกจังหน่อยหลวงพ่อประธานสงฆ์ เพิ่นก็สิเดินทางมาฮอด เออบ่บ่ถา เอออันนี้จักโมงแล้วเบิ่งเวลา
<laughs> พวกหลวงพ่อยิ้ม
เออสิบโมงครึ่งกว่าแล้วล่ะ
ว่าจั่งซั่นเลยป่ะ
อ่า เอาบัดนี้เฮามาถึงเฮามา
ครับเตรียมพิธี
ตั้งปีก็ได้เฮานะ
ถวายเพลพระนะครับมื้อนี้ฉลองพระใหม่ด้วย งานทำบุญหาคุณพ่อสงกรานต์นำวงศาครับ โอ้ยคุณนายแม่หาบกระตาไปใส่นั่นนี่ เนี่ยครับกองบวชกองหยังมื้อนี้เราต้อง ขนไปวัดทั้งเบิดนะครับมื้อนี้สวัสดีครับคุณนายแม่สวัสดีครับหา
สวัสดีครับข่อยสิหาแนวหาบ
หาเนี่ย <laughs> หาบอันหนึงหาบหมอนข้างหนึงก็หาบเสื่อตัวนั้น
หาบหมอน เออยังว่าอยากหาบสาด
สาดบ่มีบ่
สาด
สาดพับไหม
เอามาญาติโยมแล้วเข้ามาเด้อ
ขางอยู่ข้างทางนั้นละหมอน
คณะสงฆ์พร้อมแล้ว
หมอนแล้วก็สาดนั่นแหล้วแตะเก่าหั่นน่ะ
ญาติโยมเฮาแล้วเข้ามา
ครับ
หาบสาดหาบหมอน
มานั่งเก้าอี้นี่ล่ะ
เออนั่นนั่น
เออแล้วเข้ามา
อ่า
เอามาคือหน่อย
หาบสาดหาบหมอน นะ
ลูกหลานเฮาก็อยากเข้ามาเด้อ
โอ้ยอ่อนซ้อนนะคุณนายแม่หาบเสื้อหาบหมอน
ญาติอยู่ก็ได้
กองบุญเพิ่น
ก็ให้มา
สิเอาไปถวายพระนะฮะ
ตะหนักแท้
มาที่นี่
ฮะเอา
ตะหนัก
เวลาสำคัญแล้ว เป็นเวลาสำคัญที่เฮาสิได้ ถวายกองบุญ จริงแล้วการทำบุญอุทิศส่วนกุศลบ้านเมือง แต่ส่วนหลายเพิ่นก็สิแล้วในมือเดียว แต่ด้วยศรัทธาของ คุณแม่สุภาพกับลูกกับหลานก็เลยเห็นความสำคัญว่า เออเฮา
ตะหนักค่ะ
ถึงมีญาติพี่น้องหลายหม่องหลายบอนสิได้มา
หนักโพดหนักโพด
เออขอให้ได้เอาบุญบวชมาใส่กองบุญนำก็เลย
หาบสาดหาบหมอนหาบเงินหาบทอง ว่านหาบเงินหาบทองแล้วมื้อนี้
บวชลูกชายก่อนเมื่อวานนี้
มื้อนี้หาบสาดหาบหมอน
และมื้อนี้ก็เลยได้ถือเอาเป็นมือถวายกองบุญ
จบ โอเคค่ะ
อุทิศบุญอุทิศกุศล
หาบเงินหาบทองหมู่บ้าน
แล้วก็สิได้ทำบุญฉลองพระใหม่
สาดหาบหมอน
เอาบุญเอากุศลให้พอเฮา
หลายคักบุญก็ได้เนาะ
ผู้ล่วงลับไปพ่อแม่
บุญหลายสายเงาเอาโอเคค่ะ
ปู่ย่าตายายผู้เพิ่นล่วงลับไปก็สิได้มาเอาบุญเอากุศล ดังนั้นในช่วงนี้ลูกหลานอยู่ไสก็ให้มา
ทีมงานแม่ครัวเฮาทีมงาน
ยายอยู่ซ้าย
เอ่อยายสุภาพมา
ซอยกันนะครับคนละไม้คนละมือทำคนละหน้าที่
ได้เวลาแล้วลูกหลานลงมาเด้อทำพิธีไหว้พระราศีถวายจตุปัจจยทานให้ลูกแก้วมา
โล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 
ให้ภาพมาลูกมาประท่านใหญ่มา
เศร้าบาเศร้าบา
ลูกหลานหมดนั่นน่ะมาพี่น้องลูกหลานมาเขามาได้เวลาแล้วให้มา
โล โล
ไปพอได้จุดเทียนเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนประธานใหญ่
โลโลโล
ใส่ละแม่สารไปใส่แม่สารนะแม่ หาเขาให้น้องใส่เจ้าแม่ เรียกบอสเจ้าเอาไปร้านไปบอก
ยังว่าเอา
ครับสำหรับพิธีช่วงนี้ก็ รอถวายภัตตาหารเพล
ผ้าเข่าพระพุทธ
พระคุณเจ้านะฮะ
เอาความไปมาตั้ง
เพื่อ
ผ้าไป
พีลาเจ้า
ที่เพื่อที่จะอุทิศ
เออ
ภาพเอ้ยมานั่งพี่ช่ำเข้มพอไปมา
ให้กับคุณพ่อสงกรานต์
ตัวทั้งนาพี่เจ้ามาพี่มาพี่เออมาพี่
เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับบุญ
มาพี่เออ
มื้อนี้นะครับบุญครั้งนี้ก็นี่แหละเป็นการฉลองครั้งสุดท้าย
เออ นั่งรถนั่งหันละเออ
สำหรับวันนี้นะครับ หลังจาก
มานั่งหันละ
พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จแล้วเราก็จะได้เริ่มเก็บของเก็บ
ไปพอนี้ไปจุดเทียนเลยจงแข็งแรงไป แล้ววันนี้ได้เวลาแล้วประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระยี่สิงห์เป็นประมุขประธานใหญ่เป็นผู้ใหญ่
อิหยังกันอยู่ในนี่ล่ะ แต่ของวัดก็ไปขึ้นวัด แต่ของโยมของ อยู่ในบ้านก็จะเก็บเข้าที่เข้าทาง
เออเป็นผู้เป็นประมุขประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย เอาทุกทุกคนเอาประธานบรรจุธูปจุดเทียนเอาประนมมือขึ้นเด้อประนมมือไว้
ครับก็เป็นบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งของคุณพ่อสงกรานต์แล้วก็ ครอบครัวคุณแม่สุภาพนามวงศาทั้งลูกทั้งหลานทั้งญาติพี่น้องที่ได้มาร่วมบุญครั้งนี้
ว่า ไหวว่าไหวก็ฉันได้หรอกที่
นะครับ ซึ่งเจ้าภาพใหญ่ก็คือคุณแม่สุภาพบอสโจยมนินทร์ ผู้ใหญ่มานพ สอนุชพิพรพิรดีครอบครัวของเพิ่นนะครับทุกคน
เอา มานี่เด้อประนมมือไว้เด้อทุกคนทุกคนประนมมือไว้ พุทโธสมโยตายาโน ธัมโมโลกุตตโล วโล สังโฆ มาคา อาลาโทจา เอ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องจ้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เต ตังรัต นา ตยัง